สวัสดีชาวสเก็ตฟุตบอลในช่วงเช้าๆแบบนี้กันหน่อยนะครับ มีข่าวสารของเอ็มบัปเป้มาพูดถึงกันหน่อยครับทางด้านของโรแบร์ต ปิเรสตำนานคนหนึ่งครับ บอกว่าอยากเห็นเอ็มบัปเป้ไปลิเวอร์พูลมากกว่าเรอัลมาดริดนะครับ ล่าสุดครับทางด้านของโรแบร์ต ปิเรสครับบอกว่าเขาอยากเห็นเอ็มบัปเป้ย้ายมาเล่นกับลิเวอร์พูลมากกว่าเรอัลมาดริดหลังเอ็มบัปเป้กำลังจะหมดสัญญากับปารีสแซงต์แชร์แมงในช่วงซัมเมอร์นี้ โรแบร์ต ปิเรสครับอดีตแนวรุกทีมชาติฝรั่งเศสเนี่ยบอกว่าเขาเคยปฏิเสธโอกาสย้ายไปค้าแข้งกับเรอัลมาดริดนะ และอยากเห็นเอ็มบัปเป้แข้งรุ่นน้องเนี่ยโยกมาเล่นกับลิเวอร์พูลมากกว่าเรอัลมาดริด ทางด้านของปิเรสครับเคยได้รับการทาบทามจากเรอัลมาดริดครับแต่เขาเลือกย้ายจากมาร์เซย์ไปค้าแข้งกับอาร์เซนอลในช่วงซัมเมอร์ปี สองพัน พอดีเลย และช่วยอาร์เซนอลเนี่ยคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกอังกฤษสองสมัยและ เอฟ เอ คัพสองสมัย ทางด้านของโรแบร์ต ปิเรสครับบอกว่า ผมขอโทษคิลิยันแต่คุณไม่ใช่นักเตะคนแรกที่ปฏิเสธเรอัลมาดริด ผมไม่รู้ว่าสุดท้ายแล้วเขาจะตัดสินใจยังไงแต่ผมปฏิเสธมาดริดเพราะผมมีสองทางเลือก ผมแน่ใจว่าถ้าผมไม่มีโอกาสไปอาร์เซนอลหรือว่ายูเวนตุสผมคงจะไปเรอัลมาดริดนั่นแน่นอน ต้องบอกว่าโรแบร์ต ปิเรสครับยังบอกว่าเขาจะรู้สึกสนุกกับการได้เห็นเอ็มบัปเป้เซ็นสัญญากับลิเวอร์พูลมากกว่าเรอัลมาดริดที่เขาจะได้มีโอกาสเล่นร่วมกับโมเมซาลาห์ครับ ด้านของปิเรสก็ทิ้งท้ายบอกว่า ผมอยากเห็นเขาที่ลิเวอร์พูล นี่คือสโมสรครอบครัวที่ยอดเยี่ยมมีโครงสร้างที่ดีไม่มีความกดดันแฟนบอลก็ต่างมีทัศนคติที่ดี อันนี้คือสิ่งที่โรแบร์ต ปิเรสครับได้เอ่ยปากนะครับใจจริงอยากเห็นเอ็มบัปเป้ ที่ลิเวอร์พูลมากกว่าเรอัลมาดริดนะครับเป็นอะไรที่จะเกิดขึ้นหรือเปล่านะ แต่ตอนนี้ยังไงก็ต้องมองไปที่มาดริดก่อนนะครับเพราะความชัดเจนอะไรต่างๆครับต้องมองไปที่ทีมนี้จริงๆสำหรับเอ็มบัปเป้นะครับลิเวอร์พูลต้องมาตามนะว่าจะเป็นจริงไหมนะครับ ทุกคนเลยครับมีความคิดเห็นยังไงกับอนาคตของเอ็มบัปเป้ ก็สามารถคอมเมนต์เข้ามาได้ครับ จัดไปครับวัยรุ่นจัดไปยาวๆเลยนะครับผม